วันนี้มาดู Dahon Board Walk กันนะฮะ Board Walk มือสองนะ นี่นะฮะ เก็บสีไง เก็บยิบยับยิบจับเลยนะฮะ เก็บระยิบระยับเลย สีสวยมากนะ ตรงนี้ขึ้นแดด ขึ้นแดดน่าดูเลยฮะ เดี๋ยวดูคันนี้ โอ้โห นี่คันนี้ยิ่งเขียวแบบ เดี๋ยวผมเอาเงาผมออกก่อนเลย เออเนี่ย นี่นะฮะ ดูดิ เขียวระยิบระยับเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห งามจริง โอ้โห สภาพนะ Board Walk มือสองนะฮะ นี่ขอบอกว่ามือสองนะ ก็มีรอยบ้างนะฮะเนี่ย มีมีรอย มีรอยนิดๆหน่อยๆนะ แต่โอ้โหสวยจริงๆนะ เก็บงานได้ดีจริงๆนะฮะ คืองานมาเนี่ย เนียบมากนะฮะ คือที่นี่เขาจะคัดรถมานะฮะ คือเขาไปได้รถมาเนี่ยเขาจะคัดนะ เป็นคัดเกรดนะฮะ รถคัดเกรดมือสองเนาะ อันนี้ว่าด้วยเรื่อง Board Walk นะ ที่นี่จริงๆ ถ้าอยากได้ Board Walk มือสองนะ ผมให้มาดูที่นี่มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ยมาดูที่นี่ก่อนนะฮะเนี่ย อย่างเนี้ยถ้ารับได้นะ ว่าราคาลดลงไปอีกสี่ห้าพันเลยนะเนี่ย หมายถึงว่าลดลงจากของใหม่นะฮะ มีแค่นี้เองเนาะ คือที่นี่ถูกกว่าของใหม่เยอะเลยนะฮะ อย่าง Board Walk ของใหม่เนี่ยก็ต้องมีหมื่นหกหมื่นเจ็ดอ่ะเดี๋ยวนี้นะเผลอๆหมื่นแปดนะฮะนะแต่ที่นี่นะผมว่าหมื่นต้นๆก็ได้แล้ว ประหยัดไปสี่ห้าพันเลยนะฮะเนี่ยสภาพเนี้ยเนาะไปปั่นๆนี่ใครจะรู้ว่าเป็นมือสองเนาะสวยขนาดนี้ คือของใหม่ซื้อมาก็มือสองแล้วอ่ะถ้าปั่นไปเดือนนึงก็คือมือสองแล้วนะบางทีสภาพไม่ดีเท่านี้ด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยนะคือเราประหยัดตังค์ไว้ก็ดีนะช่วงนี้นะเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะสมมุติเรามีงบอยู่เนี่ยจะซื้อของใหม่อยู่แล้วนะเราลองมาดูที่นี่ก่อนนะเผื่อจะถูกใจเนาะได้ประหยัดไปห้าพันก็โอเคแล้วอ่ะเออทำอะไรได้ตั้งเยอะนะห้าพันเนี่ยนะเปลี่ยนเบาะใส่ชุดแต่งใส่เปลี่ยนจานหน้า เปลี่ยนก้านเบรกเนี่ยนะได้เยอะนะฮะได้เยอะเนาะอันนี้เป็นเพจเพจเงินเพจทองนะฮะสี่เหลี่ยมนะหลายคันนะฮะ ตรงนี้มีมาหลายคันเลยเนาะ นู่นน่ะรุ่นเก่าๆก็มีนะ Boardwalk นะฮะก็คือบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดอยากได้ Boardwalk นะลองมาดูที่นี่ก่อน นะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ยมันมีให้เลือกหลายรุ่นมากแล้วก็เลือกตามราคาเนาะ เลือกได้ตามราคาหลายหลายรุ่น เนาะ คุณคุณจะประหยัดขึ้นแล้วก็บางทีคนอยากขับ Boardwalk แต่งบไม่ถึงอ่ะ เนาะก็มาเอาทางนี้เนี่ย นะ แล้วของเข้ามาเรื่อยๆนะของเข้ามาทุกเดือนนะไม่ต้องห่วงนะ มาอยู่เรื่อยๆนะ คือเขาก็พยายามจะหาให้อ่ะนะฮะคือบางทีลูกค้าโทรมา แต่ว่าเอ้ยอยากได้ Boardwalk อย่างนี้เขาถ้าเขาเจอนะเขาหาให้เพราะโอกาสที่เขาจะไปเจอมันมีเยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเขา ติดต่อกับ dealer นะติดต่อ คือเขาติดต่อกับเอ่อเอเย่นต์อ่ะ เอเย่นต์ก็จะล็อกไว้ให้นะฮะเพราะว่าเขามีออเดอร์อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเราอย่างเงี้ย ไปเดินหาตามร้านบางทีอาจจะไม่มีเนาะ เนาะแต่ถ้าเกิดมีตังค์ซื้อของใหม่ก็ไม่ว่ากันนะ มีเอาไปเลยสองหมื่นไปดู Boardwalk ที่ศูนย์นะแต่บางทีบางครั้งก็ต้องสั่งเหมือนกันนะ บางทีมันไม่มีรุ่นเนาะบางทีของไม่มีเนี่ย บอกให้ของใหม่ก็ต้องสั่งนะ ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ ใครสนใจนะเดี๋ยวผมปักแบบแผนที่เบอร์โทรไว้ให้หมดเลยนะ K-Bike หนึ่งหกแปดนะฮะใครอยากได้ Dahon Board Walk จักรยานพับที่ฮิตฮิตมาก ทำ touring ก็ได้นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขอถ่ายปกสวยๆไว้มุมนี้ อ่า นี่เพราะว่าโอ้โหเงา วันนี้แดดจัดนะฮะแดดจัดมาก เนาะ โอเค